อืมกี่ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ออกไปตกปลากันแล้วครับผม เย็นนี้อากาศดีครับผม ก็ ไปถึงน่าจะหมดแสงพอดีครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็แสงเหลือน้อยแล้ว ถึงที่ตกเม็ดแสงพอดี มารอชมผลงานกันนะครับ ว่าคืนนี้จะได้ตัวไหมนะ แสงยังมีไอ้ท้ายอยู่นิดนึงครับ
โอ้ย
ขี้ลิงใส่
<laughs> มาแล้วมาแล้วตัวเล็ก เอามาเลย เอาเลยเอามาเลย
ปลากดขี้ลิง เติบอยู่แหละ น่าจะเป็นปลาดุก ดุกไหม ใจวิ่งไหม กดเก้า ปลากดข้าวใหญ่โตครับ เอาข้างแล้วข้างแล้ว ลอยมาลอยมาลอยมา ลอยแล้วลอยแล้ว เฮ้ยอยู่ว่าตรงนั้นอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ได้คล้องแข้ง ไม่รู้ว่า
ลอยก่อน อย่าให้มันตุ้ม ไปไปก่อน เห็นไหม
เห็น
น้อยก็ลื่น ลิ้นจัด
จัด
ไปแล้ว หวานไม่นานด้วยแต่ได้แต่น้ำมันเฉียว
ไม่ไหนมาเดี๋ยวดึงมัน
โอ้ย
ไม่ธรรมดาใจยัน ใจเยอะอย่างนี้เลย ไม่ยอมด้วยนะ เราต้องเราต้อง
ร้อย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  เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ทึกทึกครับ เด็ดเลย <laughs> โดนแล้วครับคืนนี้โดน นี่ครับ มือ เตะกับขนาดมือนะครับ อ่าใหญ่โตครับ เหยียบซิปเหยียบซิป โดนอีกหนึ่งตัว ปลาอะไรไม่รู้ ใช่วิ่งไหม
ตะก๊อต
ก็ได้แมน อืมขี่ลิงเท่าตั้ม
เฮ้ย รอด้วย
เติบอยู่เลย ยกมา ปรากฏขี้ลิง ใส่ เจ็ดแปดขีด ใส่ช่วยใส่ช่วย ยามเช้าที่อากาศดีมากๆ พัดเย็นทั้งคืน อันนี้ครับผมตัดข้าไปนี่เลย เดี๋ยวแต่ ถอนสมอกลับกันดีกว่า โอเคเดินทางกลับกันเลยครับ
กำลังเดินทางกลับครับ